ตัวอะไร เย้ย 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 โอ้เมืองนี้มันเข้าสู่ยุคยุควิกฤตไปหมดแล้ว ถ้าก้าวเข้าสู่ เก้าแสน subscriber พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อ ชายเกิล บันนี่เดือนละหนึ่งตัว เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด hashtag Mind&Nat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
มายแอนนัท
ลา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 นานๆจะได้เข้าโบสถ์สักที วันนี้มาเข้าโบสถ์แล้วแล้วก็เอาเรียบร้อยแล้วชายเกิลมา อืมเขาเรียกว่าอะไรอะชายเกิลบอกไม่ถูกเวลาเข้าโบสถ์นะแต่ว่าเออออกจากโบสถ์แล้วแหละเรียบร้อยแล้วออกไปหาอะไรกินร้านลุงดีกว่าออกจากโบสถ์แล้วโอ้ โอ้ อ่า พี่เขาเป็นอะไรนะ วันก่อนฉันก็เหมือนเจอคุณพี่คนนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นรูปร่างแบบนี้ เอ๊ะ คุณพี่ตรงนั้นเอ๋อคุณพี่ตรงโน้น โอ้าเป็นอะไรกันไปหมดเลยนะว้าวคุณพี่แต่ละคน โอ้โอ้โอ้ยเยยเยยโอ้โอ้ โอ้ ชายเกิลก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้เนี่ย คนทั้งเมืองทำไมตัวบิดเบี้ยวแบบนี้ อุ๊บเอาคนนี้พี่คนนี้คอยาวตัวสูง เอหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง มีโรคระบาดเกิดขึ้นแน่ๆเลยฉันก็ว่าต้องเป็นโรคระบาดทางพันธุกรรม โอ้ my god โอ้แต่ละคน โอ้แต่ละคนเป็นอะไรไปหมดแล้วชายก็อ่ะอ่ะเอาบันนี่เธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่า
มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ มันต้องเป็นโรคระบาดฉันก็เลยอยากเข้ามาใกล้ฉันนะ มันต้องเป็นโควิดสองพันยี่สิบสี่แน่เลยนะ
โอ้ฉัน โอ้โอ้โอ้บันนี่ฉันขอเข้าไปด้วยหน่อยสิฉันยังไม่ติดโรคนะ
ใครจะไปรู้เธออาจจะติดโรคแล้วก็ได้ใจเกิล
เธอก็ดูตัวฉันสิฉันยังปกติดีอยู่
ไม่จริงไม่เชื่อ
โอ้ยไม่เชื่อปล่อยฉันเข้าไปโอ้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะเข้าไปเยืนเข้ามาแล้ว
ล็อกประตู ว้าย โอ้ไม่มันที่ต้องหนีออกจากร้านลุงเพราะเชื้อโรคทำให้ชายเกิลเป็นโรคบิดเบี้ยว
เอาบันนี่เธอออกไปเธอระวังเจอโรคบิดเบี้ยวนะเพราะข้างนอก
ชายเกิลต้องเป็นคนทำโรคบิดเบี้ยวแน่เลยเธอเป็นพวกติดเชื้อ
ฉันไม่ได้ติดเชื้อเธอออกไปข้างนอกเธอระวังเธอจะบิดเบี้ยวอีกคนหนึ่ง
ชายเกิลเป็นโรคติดเชื้อชัวร์เลยนะ
ไม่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 
ชัวร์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 
โอ้ โอ้ลุงอ้าวลุงยังปกติอยู่ดีนี่นา
ชัวร์เลยชายเกิลเธอต้องโรคบิดเบี้ยว
ฉันก็ไม่ได้เป็นโรคบิดเบี้ยวลุงลุงรู้หรือเปล่านะว่าข้างนอกเขาเป็นอะไรกันนะคนข้างนอกเป็นโรคบิดเบี้ยวกันหมดเลยแต่ว่าลุงยังปกติดีเหมือนชายเกิลเลยนี่นา
อืมลุงว่าข้างนอกอาจจะเกิดไวรัสเชื้อโรคบิดเบี้ยวทำให้ทุกอย่างกลายเป็นวินาศสันตโลอย่างนี้นะลุงว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นแน่นอนเลยเพราะลุงก็ไม่ได้เห็นแต่ลุงก็ฟังชายเกิลมา
อ่าอ่าลุงก็ไม่เห็นแล้วงั้นแสดงว่าข้างนอกน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายทุกคนเป็นโรคตัวบิดเบี้ยวแต่ว่าลุงอยู่ในร้านลุงก็เลยไม่โดนนะงั้นชัยก็ขออยู่กับลุงดีกว่า
โอ้ข้างนอกนี่น่ากลัวมากเลยบันนี่ขอเข้าไปหลบด้วยคนโลกบิดเบี้ยว
<laughs> เออ เอิมบันนี่เธอออกไปเดี๋ยวนี
อ่ะทำไมบันนี่ต้องออกไปเหรอ
้ เย้ยบันนี่ติดเชื้อ
ข้างนอกโลกบิดเบี้ยวเต็มไปหมดเลยลุงดูสิ
เออ
เออเออฉันว่าเธอก็น่าจะเป็นโรคบิดเบี้ยวด้วยนะบันนี่
เออบันนี่ติดเชื้อไหมนะไม่นะไม่นะไม่นะเธอติดเชื้อแล้ว
เอ๊บันนี่ บันนี่ติดเชื้อได้ยังไงเป็นไปไม่ได้อย่ามาใส่ร้ายใส่ความบันนี่ทุกคนบันนี่ไม่ได้เป็นโรคบิดเบี้ยวใช่ไหม
โอ้ยขอออกมาดูชัดๆโอ้
อาฮาเชล
นี่เธอเป็นโรคบิดเบี้ยวขั้นสุดโอ้เธออย่ามาหัดชิวใส่ฉัน
ฮาเชล ฮาเชลฮาเชลฮาเชล
เออเดี๋ยวฉันจะติดเชื้อด้วย
ฮาเชล ฮาเชลฮาเชลฮาเชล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 
นี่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 เฮ้ย
ชายเกิลฉันไม่ได้เป็นโรคบิดเบี้ยวเธออย่ามาใส่ร้ายฉันนะเชอะกลับบ้านดีกว่า พวกนี้พูดอะไรก็ไม่ค่อยฟังหรอก
คน
ไอ้พวกโรคบิดเบี้ยวเต็มไปหมดเลยหนีดีกว่า
โอ้ยตายเถอะพวกคนที่เป็นโรคบิดเบี้ยวไม่รู้ตัวเองเลยนะลุงทำยังไงดีนะ
เออลุงก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้เราจะติดเชื้อโรคบิดเบี้ยวด้วยไม่ได้ชายเกิล
นั่นนะสิลุง ว้ายกินข้าวร้านลุงเสร็จก็ออกมาเซเว่นดีกว่าไปหาของหวานกินเขาบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เขาพูดกันว่างี้แต่ว่าความจริงคงไม่ใช่หรอกแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าชายเกิลน่ะอยากจะกินมากกว่า มาหาของหวานของหวานกินอะไรดีนะ อืม อยากกินอยากกินอยากกินเออฉันก็รู้แล้วฉันก็อยากกินช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะทุกคน ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตต้องอยู่ตรงเคาน์เตอร์บาร์อยู่ไหนนะอยู่ไหนเออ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  ให้ตายเถอะ พี่สาว อืม พี่สาว อย่าบอกนะว่าติดเชื้อด้วยอีกคนปกติคอก็เงยคอก็แหงนอย่างนี้อยู่แล้วแต่ตอนนี้นะ แหงนกว่าเดิมอีก โอ้โอ้ โอ้โอ้พี่สาวติดเชื้อค่ะ เออเออ เออเออฉัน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 ก็ว่าเออฉันก็ไม่เอาแล้วช็อกโกแลตช็อกโกแลตใดๆช็อกโกแลตไม่กินแล้ว
มันจะมาติดกาปอกปากกา
โอ้ฉันก็ว่าฉันก็ต้องเก็บตัวแล้วแหละโอ้ยตายเธอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเข้าบ้านรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้าน เดินเลยอ๋อถูกแล้วยังไม่เลย
อุ้ยนั่นชายเคิลนี่ชายเกิลชายเกิลชายเกิลเธออย่าออกไปข้างนอกนะติดเชื้อโรคบิดเบี้ยว
ยา ยเจอแต่คนติดเชื้อโอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไง เธอเป็นอะไรเนี่ยชายเกิลอย่าไปออกข้างนอกนะเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านฉันแนะนำดีๆนะนี่ฉันเข้าบ้านนานแล้วนะ
เออ เออ โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ฉันเจอแต่คนติดเชื้อน่ะ ใช่ก็ว่าเราจะปล่อยเมืองนี้ไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วเราต้องหายาแก้เชื้อ ทำไงดีน่ะมันเกิดอะไรขึ้น คนทั้งเมืองกลายเป็นร่างบิดเบี้ยว ยาก็ไม่มีงั้นชายก็เออ
เออให้ตายเถอะ
หายาจากไหนดีนะ
คุณหมออยู่ไหนเนี่ยคุณหมอคุณหมอ ให้ตายเถอะ
เออ
หมอเฮ้ยนี่นี่เจอนี่
เอ
คุณหมอหรือเปล่านะไม่มีคุณหมอคุณหมอ
เออ
ช่วยด้วย
โอ้คนทั้งเมืองบิดเบี้ยวแบบนี้ชายก็ว่าอีกไม่นานอีกไม่นานก็ก็
อ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยคุณหมอ
เออเออ
อ้าเจอคุณลุงเลือดเลือดโรคบิดเบี้ยว อ้าโรคบิดเบี้ยวเต็มไปหมดเลย
โอ้อีกไม่นานก็คงต้องถึงตาชายเกิลแน่ๆเลยนะ
พี พี พอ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 พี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 พอพอพอ พี
ให้ตายเถอะไม่ใช่แค่คนหมูก็ด้วย
พอ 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 เงา
เออลืมไปบันนี่ก็เป็นกระต่ายนี่นะกระต่ายก็ด้วย โอ้ตัวชายก็เป็นอะไรไปแล้วน่ะ โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่งงจังอยู่ดีชายก็ก็เปลี่ยนไป ชายก็ว่าเมื่อกี้มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยน่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้โอ้ ชายก็ติดเชื้อแล้วเหรอโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่มันเกิดจากอะไรกันน่ะชายก็ว่าชายก็ต้องสืบหาความจริงแล้วว่าอะไรที่ทำให้พวกเราติดเชื้อกันแบบนี้หรือว่าเชื้อมันกระจายอยู่เต็มเมืองไปหมดแล้ว แทนที่ชายก็จะหายาช่วยคนอื่นได้แต่ว่าตอนนี้น่ะชายก็ก็ดันเป็นเองซะอีก เราจะไปหายาจากไหนเพื่อกลับคืนสู่ร่างเดิมแล้วเนี่ย ตายแล้ว
อ่าช่วยด้วย
เอ้ยช่วยชายเกิลด้วย
ช่วยด้วย
โอ้โอ้บันนี่ โอ้ตอนนี้ ชายก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วน่ะเอ๊ะบันนี่ก็เป็นชายก็ก็เป็นงั้นตอนนี้ชายก็ว่าชายเกิลไปหายาก่อนดีกว่าโอ้โอ้ว่าแต่นั่นตัวอะไร เออ อยู่ดีก็มีไดโนเสาร์โผล่มาอาจจะอุ๊บ เออ เออ ตัวอะไร เย้ย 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 โอ้เมืองนี้มันเข้าสู่ ยุควิกฤตไปหมดแล้ว เออเออโอ้ โอ้ ชายก็กลับร่างได้แล้วนะทุกคนโอ้ชายก็ร่างไม่บิดเบี้ยวแล้วหรือตัวนี้จะมียาฆ่าเชื้ออยู่ในตัวเพราะฉะนั้นชายก็ต้องจัดการตัวนี้แล้วเอามาไว้ในครอบครอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชายก็ว่าชายก็น่าจะหายดีแล้วแต่ว่าเพื่อช่วยทุกคนชายก็จะจับมัน นี่นะ จึเล็ง นี่ยิงยาสลบชายก็อีกไม่นานมันต้องสลบแน่ ชายก็จะหายคนเดียวไม่ได้ทุกคนจะต้องหายด้วย ใกล้แล้วชายก็ว่า โอ้มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
ได้ข่าวว่าเจ้าตัวนี้ทำให้ทุกอย่างเป็นปกติเหรอ
ใช่นะสิ
บัดดี้จะมาช่วยด้วย
เย้ย
ล่ะ เย้บันนี่เป็นร่างปกติแล้ว
ฉันบอกแล้วไงโอ้แต่ว่าเมื่อกี้สงสัยยิงยาสลบแล้วโดสน่าจะน้อยเกินไปนะ
แต่ว่าร่างปกติแบบนี้ยังไงเราก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่ดีนะแจ็คเกิล
ก็ใช่นะสิ โอ้ทุกคนสรุปมันฆ่าเชื้อได้แค่แป๊บเดียวน่ะมีสองอย่างคือเชคก็ต้องตายถึงจะร่างกลับเป็นปกติหรือว่าเชคก็จะไม่ตายแล้วร่างบิดเบี้ยวแต่ดูทรงแล้วเออคงต้องใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปเชคก็ยังไม่อยากตายน่ะ